นี่เขายังติดไฟเหมือนกับปีใหม่อยู่เลยนะ แต่อากาศมันน่าให้อ่ะ ไปไงขึ้นรถเมล์เหรอจ๊ะ
กี่ร้อยเมตร
ออกมาข้างนอกแล้วนะจ๊ะ รถไฟเอ้ยรถเมล์
เนี่ยเวลาเวลาพี่กลับใช่ไหมคะพี่ก็เข้ามาเนี่ย
รถเมล์ที่นี่ขึ้นยากไหมสัมภาษณ์สิ รถเมล์ที่นี่ขึ้นยากไหม
ขึ้นไม่ยากเนี่ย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 
อ่า เราต้องมีบัตรไหมหรือมีเงินสด
ไปลง มีที่พี่ถืออยู่เมื่อกี้บัตรพา
อ๋อ
อ๋อ
สโมซื้อกับตึ๊ดตึ๊ดขึ้น
ใช้ไอ้
แล้ว
เลย
เอ่อ Pasmo
เราจะลงเราจะบอกเขายังไง
เขาเขาก็จะจอดแล้วก็เราก็เดินลง
<chuckles> ลงง่าย
หรือเราต้องกดออด
ไอ้อย่างนี้ถามอีก
ไม่เขาเขาเขาจะจอด
ตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยนะ
จอดเป็น
เขาจะ
เนี่ย
ไม่จอดเป็นสถานีใช่ไหมโอ
จอดทุกสถานี
<laughs>
เค ฉะนั้นเราอยาก
เราไม่บอกเขาก็จอด
อ๋อ
แต่เราต้องต้องดูว่าเราจะลงสถานีไหนให้มันให้มันตรงกัน
ไม่เรื่องของเรื่องที่ที่ถามไว้เพราะเผื่อว่าคนมาเที่ยว อยากจะเที่ยวรอบเมืองขึ้นไปเลย อยากลงป้ายไหนก็ดูตามเขา
แล้วก็กลับมาที่เดิมใช่ไหม
ใช่มันจะวนค่ะวนกลับไปกลับมา
อ๋อโอเคแล้วค่าค่าตั๋วนี่
ขึ้นขึ้นคนละฝั่ง
ก็ตามใจเขา
ยังไง
<chuckles> ไม่ใช่ตามใจเรา
ตามใจเรา <chuckles>
ค่าตั๋ว
ไปไปโลก
เอาจริงๆนะส่วนมากถ้าถ้าเช็คกับ
<laughs>
Google Map นะคะมันจะมีเลยร้อยเจ็ดสิบเยนสองร้อยเยนสองร้อยห้าสิบเยนมันจะประมาณเนี้ยค่ะ
เออ เออ
อืม
ค่าตั๋ว
รถแม้กระทั่งรถเอ่อที่จะไปนาริตะนะ ก็เป็นรถบัสก็มีนะ แต่ว่ามันต้องไปขึ้นในจุดของมัน
ใช่ค่ะ
แล้วปัญหาคือแค่จะจะจะผ่านจุดของมันไปขึ้นเนี่ยก็ยากแล้วอ่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่
เราจะไปเราจะไปยังไงไปหาจุดของมันเนี่ย
<chuckles>
อันนี้คือคุณรัช
มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยการข้ามถนนถนนเขาก็เขาก็สีเอ่อสีม้าลายเขาไม่เคยจางเลยนะ
ภาษีมันแพงพี่มันเดี๋ยวมันก็เติมมันก็เติม
อืม
ถ้ามันไม่เติมนะเดี๋ยวคนก็บ่นมัน
เอาเหรอ
เพราะอ้าวเอาเงินฉันไปทำอะไรใช่ไหม
โอ้มันมันโอ้ด่าเจ็บญี่ปุ่นไม่ต้องห่วงมันมันด่าคุ้มที่มันจ่ายภาษีแล้วกัน
<laughs>
แล้วพวกทำยังไงได้ก็ก้มหัวขอโทษขอโทษขอโทษ
เขา <laughs>
ถ้าถ้าแบบไม่ไหวก็ทนแรงฝืนไม่ไหวก็ลาออกญี่ปุ่นอ่ะ
ดูสิเนาะเพราะว่าถ้าทางที่นี่เขาจะแบบเรื่องเรื่องการ complain เขาจะแรง
แรงค่ะแรงเอาแบบว่า <laughs> ลาออกเลยแล้วเขาก็ไม่ใช่ว่าจะหน้าด้านหน้าทนอยู่ด้วยนะ
เขาต้องไปอยู่เมืองไทย ไปฝึกนิสัยให้ดีเขาจะมีความอดทนอดกลั้นได้ดี
<chuckles> ถ้าเมืองไทยเนี่ย
เพราะว่าคนไทยเป็นคนปล่อยวาง
อย่า
ปล่อยวางเธอ
<chuckles>
โอ้ดูคันนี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 ้ดูดูมันดูมัน
ว่าอะไรอืม เธอว่าอะไร
มันเลี้ยวตรงนี้เลยนะ
เดี๋ยวฉันจะซื้อหวยหนึ่งสามหนึ่งสาม
เนี่ยสุโก้ยประเทศอะไร
<laughs>
ฮาชิ
โอ้ยเลขก็
ร้านนวดร้านนวด
ร้านนวด
แต่แต่แต่
สามสิบนาที
อ๋อ
แต่พี่ยังนวดใช้ไอ้นี่กดไม่ค่อยเป็นเพราะว่า
เนี่ยโอ้
เพราะว่าฝึกมาใช้มาไม่
คน กระเป๋าเดินทางเยอะมากเลยนะ
แต่ถ้าจีนกับญี่ปุ่นเขาจะใช้
แต่เห็นคนจำนวนน้อย
ร้านร้านร้านนวดก็
แต่เด็กที่ร้านมันมันก็ใช้นิ้วกดแหละแต่หนูกดไม่ไม่ค่อยเป็นใช้นิ้วอ่ะแต่ว่าใช้กลึงได้
<chuckles> เออ มองดูสะพานนี้เหมือนบ้านเราที่เราหลง
เราจะไปฝั่งโน้นนะจะกลับมาให้ได้นะ
<laughs> นั่นแหละ
ไม่หนูหนูก็ต้องเดินกลับหนูต้องมานี่ได้
ใช่ใช่ <chuckles> เพราะว่ามัน เอ่อ มันมีจุดใหญ่ๆเนาะ มันไม่มีจุดเรื่อยเปื่อย
ว่านี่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 
นี่ไง ร้านตรงข้ามเนี่ยเหรอ
มันเงียบดีพี่
ไม่เอาข้ามถนนก่อน
อ๋อ ไม่ค่อยมีใครกวนใช่ไหม
ปัญหาคือตัดทางไม่ได้ต้องข้ามถนน ทางม้าลาย
อืม
อากาศนี้เย็นมากน่าจะ
ร้านปิ้งไก่ร้านปิ้งไก่อยู่เนี่ยแต่จะไปร้านนี้ดีกว่าเดี๋ยว
อ้าวทำไม
เตรียมใจระหว่างทาง
รถจักรยาน นิดนิด ไฟเขียวไฟเอ้ยระวังรถ
ระวัง
จักรยาน
ไปได้
อันเอ็นขอบคุณนะคะ ขอบโอ้ ดูสดใสอย่างนี้นะแต่เย็นมากเลย น่าจะตอนนี้น่าจะลดเหลือสักสามเหมือนเมื่อวานแน่ๆเลย
ประมาณเนี้ย